เด็กเล็กๆนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยกว่า 2 ปีนะคะ การที่เราเนี่ยเปิดหน้าจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือว่า iPad เนี่ยให้น้องดูเนาะ มันจะทำให้เขาอยู่ในโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็ขาดการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง รวมถึงก็จะไม่สนใจคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายหรือว่าพี่น้องที่อยู่ร่วมกันนะคะ ตรงนี้ก็จะส่งผลทำให้มีปัญหาในเรื่องของการเข้าสังคมนะคะ แล้วก็เรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนาะ แล้วก็ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็จะนำไปสู่เรื่องของออทิสติกเทียมนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือพวกหน้าจอพวกนี้ค่ะ ถ้าเกิดให้เด็กที่น้อยกว่า 2 ขวบดูนะคะ จะทำให้เด็กมีการพูดสื่อสารที่น้อยลงเนาะ คือเด็กพวกถึงแม้ว่าน้องอ่ะจะไม่ได้ดูโดยตรงนะคะ เหมือนกับว่าเราไม่ได้เปิดให้เขาดูตลอด แต่ว่ามีการแบบเปิดคลอในขณะที่แบบเล่นหรืออะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้มันก็จะยังผลให้มีเรื่องของการพูดสื่อสารที่น้อยลงนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่น้อยกว่า 2 ปีเนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่เข้าใจในเรื่องของภาษา แล้วก็ สิ่งที่มันเปล่งออกมาจากหน้าจอพวกนี้นะคะ ก็จะทำให้น้องเนี่ยก็คือแบบไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้อย่างถูกต้องเนาะ ก็เขาก็จะนั่งนิ่งๆ ดูแค่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะทำให้มีพัฒนาการเนี่ยช้าลงนะ ก็ไม่มีเหมือนกับไม่มีการวิจัยอะไรเลยที่จะบอกว่าการทำให้เด็กที่น้อยกว่า 2 ปีเนี่ยดูหน้าจอจะทำให้เด็กเนี่ยพัฒนาการเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นคืองดหน้าจอก่อน 2 ปีค่ะ